สวัสดีค่ะ เราผ่านพ้นกับปี มะโรงเข้าสู่ปีมะเสง เขามีความเชื่อว่ามะโรงเป็นมังกรฟ้า ส่วนมะเสงเป็นพญางูดิน ดังนั้นดินก่อเกิดสรรพสิ่ง เรามารู้เคล็ดลับความปังกับการไหว้เทพเจ้าโชคลาภหรือไฉ่ซิงเอี๊ยะ สำหรับปีนี้นะคะ ถ้าอยากเป็นปีปัง ปีที่ทรงพลัง ให้ทำมาค้าขึ้นกิจการรุ่งเรือง เงินทองไม่ขาดมือ อย่าลืมค่ะ ไหว้ อ้อยค่ะ ทำไมอาจารย์ให้ไหว้อ้อย ถ้าเป็นภาษาฟูเจียนหรือฮกเกี้ยนเขาเรียกว่า กำเจียหรือขอบคุณหรือกำเสีย แต่ถ้าเป็นภาษาเตี่ยจิวของเราหรือเป็นคนแต้จิ๋วจะไหว้อ้อย แล้วก็อ้อย แปลว่าจักจักเก่า เพราะว่ายิ่งตัดยิ่งโตไปถึงที่ไหนลงดินปุ๊บก็เจริญงอกงาม ความหมายอันเป็นมงคลสำหรับปีนี้ก็ขอให้งูดินนำพาความเจริญรุ่งเรือง จิกนี้เก่าจิกนี้อี้เหนียนตัวอี้เหนียน แปลว่าให้มันเติบโตไปแต่ละปีด้วยความมั่นคง มั่นคงรุ่งเรืองและร่ำรวยค่ะ สวัสดีปีมะเสงกับเทพเจ้าโชคลาภเงินทองไหลมานะคะชัยง่วงกวงจริงค่ะ อย่าลืมนะคะ กับวลีมงคลว่า มูกับบ๊อบสต็อปที่ความรวย ปังค่ะ ตังค่ะ